ต่อไปอ่ะถ้ามีเด็กนักศึกษาเข้ามาดูห้องเช่าอีกอ่ะ แกไม่ต้องรับนะ แล้วถ้าอยู่ไปอ่ะฉันก็ไม่รู้ว่าค่าห้องอ่ะจะจ่ายตรงทุกเดือนหรือเปล่า
สวัสดีค่ะพี่ยาม
สวัสดีครับน้อง
พอดีว่าหนูมาหาดูห้องอะค่ะ จะมีห้องว่างไหมคะ
ห้องว่างอ๋อเดี๋ยวน้องรอแป๊บนึงนะ ฮัลโหลครับผู้จัดการอ๋อพอดีมีคนเขามาขอดูห้องพักอะครับ
บอกให้เขารอฉันก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวฉันไป
อ๋อได้ครับ เออเดี๋ยวน้องนั่งรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผู้จัดการเขามาเปิด
ได้ค่ะ
นี่ไม้ คนไหนอ่ะที่จะมาดูหอพัก
อ๋อน้องคนนี้ครับคุณใหม่
นี่น้องยังเรียนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วน้องสนใจห้องพักแบบไหนอ่ะ
มีแบบไหนบ้างเหรอคะ
ก็มีแอร์กับพัดลม
พัดลมเท่าไหร่ล่ะคะ
พัดลมก็4,000
4,000หรอ แล้วห้องแอร์ล่ะคะ
5,000อ่ะ
งั้นหนูขอดูก่อนได้ไหมคะ
ก็ได้ตามมาสิ
แมนยูเข้า ลิเวอร์พูล โอ้ยทำไมแพ้เยอะจังวะลิเวอร์พูล
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขอตัดสินใจอีกทีก่อนนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างล่ะครับคุณใหม่
เสียเวลาชะมัดเลย
อ๋อทำไมล่ะครับ
นี่ไม้ ต่อไปอ่ะถ้ามีเด็กนักศึกษาเข้ามาดูห้องเช่าอีกอ่ะ แกไม่ต้องรับนะ แล้วถ้าอยู่ไปอ่ะฉันก็ไม่รู้ว่าค่าห้องอ่ะจะจ่ายตรงทุกเดือนหรือเปล่า
เออคุณใหม่ผมว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่คุณใหม่คิดก็ได้นะครับ
นี่ไม้แล้วต่อไปอ่ะถ้ามีเด็กนักศึกษาโทรมาหาแกอีกอ่ะ แกบอกไปเลยนะว่าไม่ว่างห้องเต็มเข้าใจไหม ฉันไม่อยากมาเสียเวลาเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกอ่ะ
เออ เอออ๋อ ครับ
สวัสดีค่ะพี่ยาม
เอ้า สวัสดีครับน้อง
พอดีวันนี้หนูจะมามัดจำห้องอะค่ะ
เออมัดจำห้องนั้นเหรอ คืออย่างนี้นะน้องคือห้องนั้นคือมัน อยู่ไม่ได้แล้วอะคือ มันไม่ว่างแล้วอะ
เอ้า แล้วแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมีตั้งหลายห้องเลยนะคะที่ยังว่างอยู่อะค่ะ
คือพอดีว่ามันห้องนั้นมันต้องปรับปรุงอะไรนิดหน่อยอะน้องคือ เดี๋ยวน้อง
พี่ว่า น้องไปหาที่อื่นเถอะ พอดีที่นี่เขาไม่รับนักศึกษา
เอ้าทำไมล่ะคะ
คือพี่ไม่อยากมีปัญหา
ปัญหาอะไรเหรอคะ
คือค่าห้องที่เนี่ยก็ค่อนข้างจะแพงนะน้อง พี่ก็ไม่รู้ว่าน้องอ่ะขอตังค์พ่อแม่มาจ่ายหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งอ่ะน้องไม่มีจ่ายพี่ขึ้นมา พี่ก็มีปัญหาสิ
แต่ว่าหนูเนี่ย
ไม่มีแต่แรงนั้นจ้ะพี่ว่าน้องไปหาที่อื่นเถอะ
ตอง ได้ห้องที่ถูกใจแล้วหรือยัง
คุณโด่ง นี่คุณโด่งรู้จักน้องคนนี้ด้วยเหรอคะ
รู้จักสิ นี่ตองน้องสาวผมเองอ่ะ
ฮะ
เขาอยากมาเช่าอยู่ที่นี่ไงเพราะมันใกล้มหาลัยดีอ่ะ
น้องสาวเหรอคะ เข้าอยู่ได้เลยนะคะ
อ้าว ไหนเมื่อกี้บอกว่ากลัวหนูไม่มีเงินจ่ายไงคะ นี่ถ้าพี่น่ะจะเลือกคนที่เข้าหอพักมันก็ไม่ผิดนะคะแต่ถ้าเลือกคนที่ฐานะเนี่ย หนูว่ามันก็ไม่ถูก
น้องคือพี่ต้องขอโทษด้วยนะเมื่อกี้
พี่หลงคะ เราไปหาเช่าห้องที่อื่นกันเถอะค่ะ เรามีเงินเราสามารถที่จะเช่าที่ไหนก็ได้ สงสัยที่เนี่ยเขาจะไม่เอาเงินของเรา
ใช่นะ
ไปกันเถอะค่ะ
น้องคะ
คุณใหม่ครับ ผมบอกแล้วไงครับว่า
อะไรแกหุบปากไปเลยอย่ายุ่ง
อะไรวะ ห้องเหลืออีกต้องเยอะตั้งแยะไม่รู้จะห่วงห้องไว้ทำไม นี่ครับคุณใหม่ คุณคนนี้เขามาขอพบอะครับ
สวัสดีครับคุณใหม่
สวัสดีค่ะ
คุณใหม่ไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยธนาคารของเรามา3 เดือนแล้วนะครับ
คือช่วงนี้ฉันก็พยายามอยู่นะคะคือว่าคนมาพักที่หอฉันมันน้อยลงนะคะ
จริงๆแล้วผมก็เคยเดินมาดูหลายครั้งนะครับ หอพักคุณก็เต็มตลอด ถ้าอีก3 เดือนคุณยังไม่จ่ายดอกเบี้ยให้กับธนาคารของเราเนี่ย เราควรจะต้องมายึดตึกของคุณแล้วนะครับ
ฮะยึดเลยเหรอคะ
ครับ
เออ
ผมไปก่อนนะครับ
บอกแล้วว่าอย่าเลือกลูกค้ามาก เป็นไงอ่ะ โดนยึดตึกเลย จะได้เงินเดือนไหมเนี่ย โอ้ น้ำหน้าไหมล่ะ